อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะของทางเรากันก่อนเลยนะร้าน CookieLand Shop นะคะรับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะรับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะสามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะตรง description ด้านล่างเลยนะคะสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะเติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง8bahtzค่ะ วันนี้เซฟก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับ update patch นะคะ ในวันที่ 19 ตุลาคมนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีโหมดมาใหม่ก็คือโหมดสำรวจโลกนะคะ episode ที่ 18นั่นเอง ซึ่งเป็นความยากนะคะระดับปกติและโหมดมืดนะคะ ซึ่งทุกคนบอกเลยว่าเวลามันมาเป็นเลขคู่แบบนี้เนี่ย มันยากอย่างแน่นอนนะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวต้องมาเตรียมตัวเตรียมพร้อมกันนะคะ ว่าจะ เป็นอย่างไรบ้างเนาะในส่วนของด่านที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือคุกกี้นะคะรสเฟตตุชิเน่นะคะเฟตตุชิเน่ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะทุกคนคุกกี้นะคะในระดับ epic เนาะคุกกี้รสเฟตตุชิเน่นะคะก็ จะมีเข้ามานะคะ ซึ่งถ้าใครดู teaser แล้วเนี่ย skill ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เพราะว่า จากที่เราอ่านเนี่ยมีการยั่วยุศัตรูนะคะได้อีกด้วยเนาะแล้วก็เขาจะมีการใช้มือนะคะเฟตุชิเน่นะคะขนาดยักษ์ฟาดศัตรูไปค่ะก็คือฟาดไปเลยนะทุกคน เพื่อสร้างความเสียหายและมอบ debuff ลดพลังโจมตีนะคะและเพิ่มความเสียหายธาตุดินนะคะเอามาแล้วทุกคนธาตุดินนะคะให้คุกกี้รสเฟตุชิเน่นะคะจะฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองและจะมอบ buff ผ้าพันแผลนะคะที่แกร่งขึ้นเนาะ นอกจากนี้นะคะจะใช้พลังที่ไม่เสถียรลดพลังโจมตีของศัตรูที่อยู่รอบตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ และจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้คุกกี้เพื่อนร่วมทีมในกรณีที่ศัตรูในบริเวณติดสถานะต่อสู้ไม่ได้ครบตามจำนวนครั้งที่กำหนดยิ่งพลังชีวิตสูงสุดของคุกกี้รสเฟตตูชิเน่นะคะลดลง การลดความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นนะคะเมื่อคุกกี้รสเฟตตูชิเน่เนี่ยติดสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้1ครั้งเนี่ยก็จะอยู่ในสถานะอมตะค่ะและจะลดความเร็วโจมตีของตัวเองเป็นระยะเวลาหนึ่ง รวมถึงพลังที่ไม่เสถียรจะทำให้ความเร็วโจมตีลดลงอีก ขณะคุกกี้รสเฟตตูชิเน่นะคะ ใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์ค่ะ ตรงนี้แอบงงๆนิดนึงนะทุกคนก็คือยิ่งพลังชีวิตสูงสุดของคุกกี้รสเฟตตูชิเน่นะคะ ลดลง การลดความเสียหายอ๋อก็จะเพิ่มขึ้น แสดงว่าถ้าเลือดน้อยก็จะยิ่งอึดนะคะ แต่ว่าต้องดูเปอร์เซ็นต์เนาะมันจะเท่าไหร่นะคะทุกคน แล้วก็เมื่อน้องนะคะ ติดสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้1ครั้งก็คือตาย1ครั้งเนาะจะอยู่ในสถานะอมตะ แต่นะคะจะลดความเร็วโจมตีของตัวเองลงเนาะทุกคนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าลดลงเท่าไหร่รวมถึงพลังที่ไม่เสถียรจะทำให้ความเร็วโจมตีลดลงอีกนะคะ ตรงนี้ต้องมาดูเนาะว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ตัวของน้องเนี่ยนะคะ จะอยู่ในลานแห่งโชคชะตาด้วยนั่นเอง และอย่างที่เราทำนายทายทักกันไว้เลยนะคะว่าลูกเกดดำของเราจะมี candy พิเศษเข้ามาและมีจริงๆด้วยค่ะ นี่แต่ skill ยังไม่ออกมาเนาะทุกคนว่าจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ สูตร candy วิเศษสำหรับลูกเกดนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะทุกคนนะคะ เมื่อคุกกี้ลูกเกดดำใช้ skill จะเพิ่มจำนวนความเสียหายในบริเวณ ขณะที่ใช้ skill ความเสียหาย critical ของคุกกี้รสลูกเกดดำนะคะ จะเพิ่มขึ้น เมื่อเกิด critical ความเสียหายในบริเวณจะสร้างความเสียหายมากกว่าเดิม ก็คือว่าลูกเกดน่าจะต้องใช้ cri นะคะ แล้วก็ต้องมาดูว่าสร้างความเสียหายมากกว่าเดิมเนี่ย เป็นบริเวณกว้างขนาดไหนนะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะปาดนะคะ แถวกลางเลยนะคะ ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ตรงนี้น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าตัวนี้ยั่วยุให้ใช่ไหม แต่แสดงว่าต้องอยู่แถวหน้าเป็นสายป้องกันน่าจะต้องอึดมากๆเลยนะคะ ยั่วยุเสร็จปุ๊บ มอนก็จะไปตีตัวยั่วยุใช่ไหมตัวอื่นก็จะรอดจากการโจมตีหรือเปล่าอ่ะอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะเผื่ออาจจะได้ใช้งานได้นะทุกคน นะคะ ทีมสำรวจข้อผิดพลาดนะคะซีซั่น2ซีซั่น1นะคะ สิ้นสุดลงแล้วน้องก็มาซีซั่น2นะคะหลังจากคุกกี้ลงกันที่ศูนย์กลางเมืองใต้เป็นจำนวนมากนะคะจึงพบข้อผิดพลาดต่างๆเนาะ มีการต้องดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ เฉพาะซีซั่นใช้งาน ปรับปรุงค่าพลังบางส่วน เพิ่มจำนวนโล่ที่ได้รับจาก 10% เป็น 20% นะคะ นี่เป็นกลยุทธ์ต่างๆ เพิ่มฟื้นฟู 10% 20 ความเสียหายต่อเนื่อง 15 เป็น 40% พิษน่าจะได้ใช้เยอะกันนะคะ พิษเผาไหม้เลือดไหล เพิ่มการลดความเสียหาย 12% นะคะ ผิดพลาดตืดๆปรับ monster และการแก้ไขความผิดพลาด แสดงว่าไม่ได้เขาเรียกไงจำนวนรอบที่ต้องลงอ่ะต้องลงเยอะเหมือนเดิมทุกคนเพื่อที่จะเก็บ buff นะคะ มาใช้เนาะทุกคนแล้วก็นอกนั้นเนี่ยน่าจะเพิ่มในส่วนของ damage ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ความอึดขึ้นนะคะ จะได้เล่นกันอย่างง่ายดายกันมากขึ้นเนาะ มีกิจกรรมนะคะ เมืองทองคำนะคะ ส่งผลิต ผลผลิตเนาะที่ได้รับแล้วก็คะแนนนะคะ น่าจะคล้ายๆยุคทองนะคะ ทุกคน โอเค ผู้ได้รับพรนะคะ หินวิญญาณโกชีตนะส่งของต่างๆเนาะทุกคน ชิงใช้กันด้วยคะแนนส่ง item นะคะตีว่าเหมือนยุคทองนะคะ จากการส่งผลิตภัณฑ์ และรับรางวัลอื่นๆ เช่นหินวิญญาณคุกกี้โกชีตนะคะ แสงความรุ่งโรจน์นะคะต่างๆ แสดงว่าเราต้องผลิตของตั้งไว้ได้ผลิตตั้งไว้เลยนะทุกคนเพื่อกิจกรรมนี้นะคะ น่าจะต้องใช้เยอะอย่างแน่นอนเลย นะคะ สุ่มอัพอัตรานะคะ สุ่มอัพอัตราก็จะมีครีมคอตเตจบาชีเค้กนะคะเฟตูชิเน่นะคะรสลูกเกดดำมีครีมคอตเตจมาแบบนี้เนี่ย patch หน้าครีมคอตเตจจะกลับมาหรือเปล่า หรือธีมธาตุแสงจะกลับมาหรือเปล่านะคะ เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยมันมี Stardust เนาะซึ่ง Stardust ใช้ด้วยตลอดนะคะแต่ต้องรอดูเนาะว่ามีอะไรที่มาเสริมหรือเปล่านะคะ ทุกคน นี่ปรับปรุงฟังก์ชันการผลผลิตทั้งอาณาจักรนะคะ แสดงจำนวนชิ้น หลักพันได้ด้วย มี skin เพิ่ม deco คุกกี้โกชีสและกระเบื้อง2ชิ้นในทีมอ๋ออันนี้เป็นการตกแต่งนะคะทุกคน ทางวิ่งมันแนวนอน เพิ่ม background นะคะ เพิ่มสล็อตให้นะคะ 15 อันที่สวนแลนด์มาร์คลอยฟ้า ตรงนี้นะคะจะบอกว่าแลนด์มาร์คลอยฟ้าหลายคนเนี่ยแอบลืมตั้งกันเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะ สังเกตตรงนี้ด้วยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้วางแลนด์มาร์คนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับ buff ตรงนั้นไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ จากที่อ่านแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมี episode นะคะที่ 18 ที่จะเข้ามาแล้วก็คุกกี้ใหม่นะคะเฟตูชิเน่เนาะ แล้วก็ ตัวของแคนดี้เซตลูกเกดดำนะคะ ต้องมาดูกันว่าตัวไหนที่แบบว่าน่าจะใช้งานกันได้บ้างนะทุกคน แล้วก็นะคะเดี๋ยวรอดูเลยเนาะว่า recap skill เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เซฟก็พูดคร่าวๆแล้วเนาะ ก็ถ้าเกิดใครดู teaser แล้วนะคะ จะเห็นนะว่า skill น่าสนใจ เป็นสายป้องกันด้วยนะคะ อาจจะต้องถ้าใช้จริงๆ อาจจะต้องใช้ดาวจำนวนมากมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องมาเทียบว่าครีมสันคอลอนดีกว่าหรือเปล่า หรือตัวนี้ดีกว่าถ้าไปผนวกกับพวกธาตุดินนะคะ เพราะนี่เห็นไหมเพิ่มความเสียหายธาตุดิน อาจจะ combo กับธาตุดินก็เป็นได้นะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนหวังว่าจะได้รับนะคะ แบบเนื้อหากันแบบจุใจแล้วก็มารอดูกันว่า 19 นี้เนี่ยจะสุ่มได้หรือเปล่าเนาะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ทำ quest ของโกชินะคะ อย่าลืมทำ quest ต่างๆด้วยเนาะเพราะว่าได้การันตีแน่นอน 1 ตัวนะคะสำหรับน้องโกชิค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย